เคยสงสัยไหมว่า เราอยู่ในปัจจุบันจริงๆ หรือเป็นแค่กลวงของสมอง ถ้าคุณกำลังดูอยู่นี่ แสดงว่าคุณกำลังตั้งคำถามที่ลึกซึ้งที่สุดข้อหนึ่งเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของมนุษย์ และในวิดีโอนี้เราจะให้คำตอบที่ชัดเจน เชื่อมโยงระหว่างประสาทวิทยาศาสตร์ ปรัชญา และฟิสิกส์ไปดูกันเลย ตอนนี้ขณะที่คุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่ สมองของคุณกำลังประมวลผลทุกอย่างด้วยความล่าช้าเล็กน้อย ดังนั้นคุณอยู่ในปัจจุบันจริงหรือ และถ้าปัจจุบันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้น มันยาวแค่ไหน1 วินาที 1 มิลลิวินาที หรืออาจจะเป็นภาพลวงตา คำถามเหล่านี้ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเวลา แต่ไม่ต้องกังวล เราจะไขปริศนานี้ในเวลาไม่กี่นาที มาเผชิญหน้ากันตรงๆเลย ปัจจุบันอย่างที่คุณรับรู้นั้นไม่ใช่ของจริง สมองของคุณประมวลผลเหตุการณ์ด้วยความล่าช้าประมาณ 80 มิลลิวินาที หมายความว่าคุณอยู่หลังความเป็นจริงเล็กน้อยเสมอ แต่เดี๋ยวก่อน มันยังแปลกกว่านี้อีก ฟิสิกส์บอกเป็นนัยว่า เวลาไม่ได้เป็นเส้นตรง แต่เป็นมิติเหมือนอากาศ ซึ่งหมายความว่าปัจจุบันอาจไม่มีอยู่จริงในระดับสากล นักประสาทวิทยายังบอกเราอีกว่า สิ่งที่คุณเรียกว่าช่วงเวลาปัจจุบัน คือการรวมกันของสมองของคุณที่ทำให้อนาคตและตีความอดีตทั้งหมด ถูกร้อยเข้าด้วยกันอย่างราบรื่น สรุปเริ่มสั้นแทนง่ายให้ คือคุณอยู่ในจุดตัดของความล่าช้าในการประมวลผลของสมอง และการทำนายใช้ชีวิตอยู่ในอดีตเล็กน้อย ขณะที่สมองของคุณเอื้อมไปสู่อนาคต แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่น่าทึ่งนี้ ไปสำรวจวิทยาศาสตร์ทฤษฎีและความหมายที่ชวนให้คิดกัน ช่วงเวลานี้ เดี๋ยวนี้รู้สึกชัดเจนมาก เหมือนกับเราสัมผัสได้เลย เป็นช่วงเวลาเดียวที่เรามีอยู่จริง เป็นช่วงเวลาเดียวที่เราได้สัมผัสชีวิตอย่างเต็มที่ แต่ปัจจุบันขณะคืออะไรกันแน่ มันเป็นเพียงจุดเล็กๆบนเส้นเวลา ที่ถูกบีบอัดอยู่ระหว่างอดีตและอนาคตหรือเปล่า หรือมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ลึกซึ้งกว่านั้น ฟิสิกส์บอกเราว่า ปัจจุบันขณะเป็นเพียงภาพลวงตาตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ เวลาไม่ได้เป็นสิ่งสมบูรณ์ มันได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วง และการเคลื่อนที่ เหมือนนักสเก็ตลีลาที่หมุนตัวบนน้ำแข็ง เวลาไหลไปต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณเคลื่อนที่เร็วแค่ไหน นั่นหมายความว่า ปัจจุบันขณะของคนหนึ่ง อาจแตกต่างจากปัจจุบันขณะของอีกคนหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพวกเขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ต่างกัน หรือประสบกับแรงโน้มถ่วงในระดับที่ต่างกัน ถ้าปัจจุบันขณะเป็นสิ่งสัมผัส แล้วมันหมายความว่าอย่างไรกับความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความจริง ปริทัศน์ของปัจจุบันขณะ บังคับให้เราเผชิญหน้ากับขีดจำกัดของการรับรู้ของเรา เหมือนเกมซ่อนหา มันบอกเป็นในว่า ปัจจุบันขณะ ซึ่งรู้สึกเหมือนเป็นศูนย์กลางของการเป็นอยู่ของเรา อาจเป็นปริศนาที่เข้าใจยากและลึกลับกว่าที่เราคิด กาลเวลาเดินหน้าไปเรื่อยๆ เหมือนลูกศรที่พุ่งออกไป เราเคลื่อนที่จากอดีต ผ่านปัจจุบันไปสู่อนาคต เหมือนนักสเก็ตลีลาที่กำลังหมุนตัว เอนโทรปีเป็นตัวกำหนดทิศทางของเวลา เอนโทรปีคือการวัดความยุ่งเหยิง ความยุ่งเหยิงเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา กาลเวลายังคงเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เราคิดถึงเวลาเป็นสามส่วนที่แตกต่างกัน คือ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง และปัจจุบันเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราสามารถสัมผัสได้จริง แต่ถ้าการแบ่งแยกนี้เป็นเพียงภาพลวงตาละ ถ้ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเวลาจริงๆ แต่เป็นแค่สิ่งที่จิตใจเราสร้างขึ้นมา นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าทุกช่วงเวลาเกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่ว่าเราจะอยู่ในปัจจุบันตรงไหน เหมือนกับทุกสถานที่บนแผนที่มีอยู่พร้อมกัน ไม่ว่าเราจะยืนอยู่ที่ไหน ลองนึกภาพการหันซูชิโรการตัดแสดงให้เห็น อดีตปัจจุบันและอนาคตของโรทั้งหมดในคราวเดียว ส่วนไหนที่เรามองว่าเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังดูชิ้นไหนอยู่ แต่โรลทั้งหมดมีอยู่แล้ว พร้อมกับทุกชิ้นแนวคิดนี้เรียกว่า eternalism หรือ block time และมันท้าทายวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับเวลาแบบปกติ ถ้าอดีตและอนาคตมีอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าทางเลือกของเราถูกกำหนดไว้แล้วหรือ ถ้าอนาคตถูกเขียนไว้แล้ว เรามีอิสระที่จะเลือกจริงๆหรือ ความคิดที่ว่าอดีตปัจจุบันและอนาคต สามารถอยู่ร่วมกันในความเป็นจริงอันยิ่งใหญ่เดียวกันได้นั้นน่าทึ่งมาก บางทีทุกช่วงเวลาอาจมีอยู่แล้วเหมือนเฟรมบนฟิล์ม และเรากำลังดูทีละเฟรมนี้ ชี้ให้เห็นว่าวิธีการมองเวลาแบบปกติของเราที่เป็นเส้นตรงมีส่วนที่แยกจากกัน อาจจะง่ายเกินไป มันเป็นเพียงวิธีหนึ่งที่จิตใจอันจำกัดของเราทำความเข้าใจบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่ามาก คล้ายกับที่คนเคยคิดว่าโลกแบน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อัจฉริยะ ผู้เปลี่ยนแปลงความเข้าใจเกี่ยวกับเวลาของเราอย่างสิ้นเชิง ทฤษฎีสัมพัทธภาพของเขาได้ล้มล้างมุมมองของนิวตัน ที่ว่าเวลาเป็นสิ่งสมบูรณ์ และไม่เปลี่ยนแปลง และเผยให้เห็นว่าเวลาเป็นสิ่งที่ไหลลื่น และเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เชื่อมโยงกับอวกาศ ลองนึกภาพผืนผ้าขนาดยักษ์ที่ทอด้วยอวกาศ และเวลา เหมือนกับผ้าทอจักรวาลอันกว้างใหญ่ นี่คือวิธีที่ไอน์สไตน์จินตนาการถึงจักรวาลไอน์สไตน์ แสดงให้เห็นว่าวัตถุขนาดใหญ่เช่นดวงดาวและดาวเคราะห์ ทำให้พื้นภาคอวกาศเวลาโค้งงอเปลี่ยนแปลงไกลของเวลารอบๆตัวพวกมัน เหมือนกับการวางลูกโบลิ่งไว้บนแทมโพลีนพื้นผิวจะโค้งงอ และวัตถุที่อยู่ใกล้เคียงจะกลิ้งไปทางลูกโบลิ่งในทำแบบเดียวกันวัตถุขนาดใหญ่สร้างหลุมแรงโน้มถ่วงที่บิดเบือนอวกาศ เวลาส่งผลต่อการไหลของเวลา ที่ซึ่งความบิดเบือนนี้รุนแรงที่สุดคือในหลุมดำหลุมดำคือบริเวณของอวกาศ เวลาที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมาก จนไม่มีอะไรแม้แต่แสงสามารถหลุดรอดออกมาได้ เมื่อคุณเข้าใกล้หลุมดำ เวลาจะช้าลงอย่างมาก และที่ขอบฟ้า เหตุการณ์จุดที่ไม่สามารถหวนกลับได้ เวลาจะหยุดลงโดยสมบูรณ์ ลองนึกภาพว่าได้เห็นสิ่งนี้ด้วยตาตัวเอง ถ้าคุณดูยานอวกาศเข้าใกล้หลุมดำ คุณจะเห็นนาฬิกาของมันเดินช้าลง การเคลื่อนไหวของมันจะเชื่องช้าลง และที่ขอบฟ้า เหตุการณ์มันจะดูเหมือนหยุดนิ่งอยู่เวลาเหมือนกับการดองกิมจิ ไว้ไปสำหรับฤดูหนาวน่าทึ่งใช่ไหมล่ะ ตอนที่2เวลาควอนตัม ความไม่แน่นอน และโครงสร้างของความจริง ในขณะที่ทฤษฎีของไอน์สไตน์วาดภาพใหญ่ของเวลาในระดับจักรวาลกลศาสตร์ ควอนตัม การศึกษาสิ่งเล็กๆเผยให้เห็นด้านที่แปลกประหลาดและไม่ชัดเจนของเวลา มันคาดเดาไม่ได้เหมือนกับดอกชบาที่กำลังบานในอาณาจักร ควอนตัมกฎของฟิสิกส์แบบคลาสสิกพังทลายลง และเวลาเอง ก็ไม่แน่นอน แตกเป็นเสียงเองและพันกันกับการสังเกตการณ์เหมือนกับการผสมส่วนผสมสำหรับกิมจิ หนึ่งในแง่มุมที่แปลกประหลาดที่สุดของกลศาสตร์ควอนตัม คือแนวคิดของการซ้อนทับอนุภาค สามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกัน ชะตากรรมของมันยังไม่ถูกกำหนดจนกว่าจะถึงเวลาที่ทำการวัดมันเหมือนกับการโยนเหรียญ ทั้งหัวและก้อยมีอยู่จนกว่ามันจะตกลงความไม่แน่นอน โดยธรรมชาตินี้ขยายไปถึงเวลาด้วยในอาณาจักรควอนตัม เวลาสามารถไหลย้อนกลับได้ง่าย เหมือนกับที่มันไหลไปข้างหน้า เหมือนกับการย้อนกลับไปในเกมยูโนรีอนุภาค สามารถมีปฏิสัมพันธ์กันนอกลำดับ โดยที่อดีตปัจจุบันและอนาคตพันกันอยู่ในของความแปลกประหลาดของควอนตัม เหมือนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในละครเกาหลี ลองนึกภาพโลกที่เหตุและผลกลับด้านที่ซึ่ง อนาคตสามารถมีอิทธิพลต่ออดีต นี่คือภูมิทัศน์ที่แปลกประหลาดและไม่เสถียรของเวลาควอนตัม โครงสร้างของความเป็นจริง ดูเหมือนจะสั่นไหวและเต้นรำในสภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เหมือนการเต้นรำวงกลมของคังคังซูแล ถึงแม้ว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพและควอนตัมฟิสิกส์จะน่าทึ่งแค่ไหน แต่ก็ยังมีปริศนาอันเป็นนิรันดร์อยู่หนึ่งข้อ ทำไมเวลาดูเหมือนจะไหลไปทิศทางเดียว ทำไมเราจำอดีตได้ แต่จำอนาคตไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าคำตอบอยู่ในเอนโทรปี ซึ่งเป็นการวัดความไม่เป็นระเบียบ หรือความยุ่งเหยิงภายในระบบกฎ ข้อที่ 2 ของอุณหพลศาสตร์ ระบุว่าเอนโทรปีของระบบปิดจะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา กล่าวอีกนัยหนึ่ง สิ่งต่างๆมักจะเปลี่ยนจากความเป็นระเบียบไปสู่ความไม่เป็นระเบียบ และแนวโน้มตามธรรมชาติไปสู่ความไม่เป็นระเบียบนี้ อาจเป็นแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังลูกศรของเวลา ลองนึกถึงห้องที่สะอาด และเป็นระเบียบค่อยไล่ยุ่งเหยิงขึ้นเรื่อยตามกาลเวลา มันง่ายที่จะจินตนาการถึงห้องที่กำลังยุ่งเหยิง แต่มันยากที่จะจินตนาการว่าห้องที่รกจะกลับมาเป็นระเบียบได้เอง แนวโน้มตามธรรมชาติสู่ความไม่เป็นระเบียบนี้ไปสะอูการเพิ่มขึ้นของเอนโทรปีอาจเป็นสาเหตุที่เราสัมผัสได้ว่า เวลาไหลไปทิศทางเดียวลูกศรของเวลาการเดินหน้าสู่ความไม่เป็นระเบียบอย่างไม่หยุดยั้ง นี่ความหมายที่ลึกซึ้งต่อชะตากรรมของจักรวาล หากเอนโทรปียังคงเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จักรวาลจะไปถึงสถานะของความไม่เป็นระเบียบสูงสุดในที่สุด สถานะที่เรียกว่าความตายจากความร้อนซึ่งจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นได้อีก เหมือนกับการทำกิมจิและรอให้มันหมักจักรวาล ก็อาจเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่กำหนดไว้แล้วเช่นกัน บทที่ 4 เหนือปัจจุบัน ช่วงเวลาแห่งนิรันดร์ เมื่อเราสำรวจลึกลงไปในธรรมชาติของเวลา เราเริ่มตั้งคำถามกับขีดจำกัดของการรับรู้ของเรา จะเป็นอย่างไร ถ้าประสบการณ์เชิงเส้นของเราเกี่ยวกับเวลา ที่แบ่งออกเป็นอดีต ปัจจุบัน และอนาคตอย่างเรียบร้อย เป็นเพียงส่วนเล็กเท่นของความจริงที่ยิ่งใหญ่และกว้างขวางกว่า นักฟิสิกส์และนักปรัชญาบางคนแย้งว่า เช่นเดียวกับทุกจุดบนแผนที่ที่มีอยู่พร้อมกัน ไม่ว่าเราจะยืนอยู่ที่ไหน อดีตปัจจุบันและอนาคตก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ทั้งหมด ทุกช่วงเวลาที่มีอยู่เกิดขึ้นพร้อมกัน โดยไม่คำนึงถึงความตระหนักรู้ในปัจจุบันของเรา แนวคิดนี้รู้จักกันในชื่อ Eternalism หรือ Block Time ชี้ให้เห็นว่าเวลาไม่ใช่แม่น้ำที่ไหล แต่เป็นภูมิประเทศที่กว้างใหญ่และไม่เปลี่ยนแปลงทุกช่วงเวลา ตั้งแต่การกำเนิดของดวงดาว ไปจนถึงการกระพริบตามีอยู่ชั่วนิรันดร์ในดินแดนที่ไม่มีเวลา หากสิ่งนี้เป็นจริง Eternalism จะมีนัยสำคัญต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเจตจำนงสีและโชคชะตา ถ้าทุกช่วงเวลาเกิดขึ้นแล้ว ทางเลือกของเราเป็นของเราจริงหรือ หรือเราแค่เดินตามเส้นทางที่กำหนดไว้แล้วผ่านกาลเวลาอันเป็นนิรันดร์นี้ เราเป็นนักเดินทางที่ไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่นอน หรือเรากำลังใช้ชีวิตที่วางไว้สำหรับเราแล้ว ประวัติศาสตร์เหมือนผ้าทอที่ร้อยเรียงด้วยเส้นด้ายแห่งกาลเวลา แสดงให้เราเห็นว่าประสบการณ์เรื่องเวลาของเรานั้นยืดหยุ่นได้มากแค่ไหน ซากปรักหักพังโบราณเปรียบเสมือนผู้พิทักษ์เงียบเทียบที่กระซิบเล่าเรื่องราวของยุคสมัยที่ผ่านพ้นไป เมื่อยืนอยู่ท่ามกลางซากอดีตเหล่านี้ เส้นแบ่งของเวลาก็พร่าเลือน อดีตหล่อหลอมปัจจุบันและมีอิทธิพลต่ออนาคต อดีตปัจจุบันและอนาคตเชื่อมโยงกันตลอดไป ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าเราหลุดพ้นจากข้อจำกัดของเวลา เหมือนในซีรีส์ Go Back Couple แทนที่จะใช้ชีวิตไปตามลำดับที่คาดเดาได้จะเป็นยังไง ถ้าเรากระโดดไปยังช่วงเวลาต่างๆได้ตามใจชอบ ย้อนกลับวนคิดถึงความทรงจำอันล้ำค่า แก้ไขความผิดพลาดในอดีต หรือแม้แต่เห็นภาพตัวเองในอนาคต ถ้าเราเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการย้อนกลับไปสัมผัสความสุขในวันแต่งงานแล้ว กลับไปเยี่ยมความทรงจำตอนเล่นในสวนสาธารณะสมัยเด็กๆล่ะ หลังจากนั้นเราอาจจะไปเยี่ยมตัวเองในอนาคต เพื่อขอคำแนะนำหรือให้กำลังใจตัวเองเกี่ยวกับการตัดสินใจที่ยากลำบากเหมือนในหนังเรื่อง Ditto Hi เลยความสามารถในการสำรวจเวลาได้อย่างอิสระนี้ จะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับชีวิตความตาย และความหมายของการเลือกต่างๆของเราไปอย่างสิ้นเชิง เราจะเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลามากขึ้นไหม ถ้ารู้ว่าเรากลับไปหาได้ทุกเมื่อ หรือความสามารถในการเปลี่ยนแปลงอดีต หรือมองเห็นอนาคต จะพรากความเป็นธรรมชาติและความมหัศจรรย์ที่ทำให้ชีวิตมีค่าไปหรือเปล่าเหมือน Butterfly Effect อาจส่งผลที่เราไม่คาดคิดก็ได้ การเดินทางข้ามเวลาอาจยังเป็นเพียงจินตนาการ แต่การทดลองทางความคิดแบบนี้ทำให้เราได้สำรวจความหมายที่ลึกซึ้งของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเวลา มันเผยเห็นข้อจำกัดของการรับรู้เวลาแบบเส้นตรงของเรา และท้าทายให้เราจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่เหนือกว่าความเข้าใจในปัจจุบัน มันผลักดันให้เราคิดนอกกรอบเหมือนกับที่ My Love from the Star ทำให้เราฝันถึงความรักที่เหนือกาลเวลา ลึกที่แล้วเราทุกคนต่างก็อยากเชื่อมต่อกับอนาคต อยากทิ้งร่องรอยไว้ในโลก แม้ว่าเราจะจากไปแล้วก็ตาม ตั้งแต่พิธีฝังศพโบราณจนถึงแคปซูล เวลาในปัจจุบัน เราต่างมองหาวิธีเชื่อมช่องว่างระหว่างรุ่นสู่รุ่น และส่งข้อความไปยังคนรุ่นหลังเสมอ เหมือนกับการฝังจดหมายลับไว้ให้ลูกหลานค้นพบในสักวันหนึ่ง เราปิดผนึกแคปซูลเหล่านี้อย่างระมัดระวัง โดยรู้ว่าคนรุ่นหลังจะได้ขุดในอีกหลายสิบปีหรือหลายร้อยปี นับจากนี้ คุณอยากจะส่งข้อความอะไรไปถึงคนแปลกหน้า จากอนาคตเหล่านี้ พวกเขาจะคิดอย่างไรกับชีวิตของคุณ คุณค่าความหวังและความฝันของคุณ เหมือนกับลูกหลานที่ค้นพบหม้อดินเผาที่ถูกฝังไว้ในสมัยราชวงศ์โชซอน ลองนึกภาพชุมชนของคุณรวมตัวกันเพื่อเป็นสักขีพยานในการเปิดแคปซูลเวลาที่ถูกฝังไว้นาน เมื่อสิ่งของภายในถูกเปิดเผย คุณจะได้เห็นชีวิตของผู้คนที่อยู่มาก่อน ความหวังความฝันและความกลัวของพวกเขา มันจะรู้สึกเหมือนมีชีวิตชีวาเหมือนกับการฟังเรื่องราวจากผู้เฒ่าผู้แก่ของเรา การกระทำของเรา วันนี้ส่งผลกระทบต่อคนรุ่นหลัง เป็นการกำหนด shaping โลกที่คนรุ่นหลังจะได้รับมรดกไปในทำนองเดียวกัน เราคือผู้รับมรดกจากคนรุ่นก่อนทางเลือกและการกระทำของพวกเขากำหนดโลกที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบัน เช่นเดียวกับประเพณีและวัฒนธรรมเกาหลีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ความเชื่อมโยงที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ เน้นย้ำถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ โดยตระหนักว่าช่วงเวลาปัจจุบันของเราเป็นเพียงฉากหนึ่งในเรื่องราวต่อเนื่องของประวัติศาสตร์มนุษย์ จิตใจของเราก็เหมือนเครื่องย้อนเวลาที่สลับซับซ้อน สามารถพาเราย้อนกลับไปสู่อดีตอันไกลโพ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ ความทรงจำเศษเสี้ยวของประสบการณ์ในอดีตที่แสนเลือนลาง มีพลังที่จะปลุกความรู้สึกหลากหลาย ราวกับภาพหมุนพาเราย้อนกลับไปในช่วงฤดูร้อนวัยเด็ก ความรักครั้งแรก หรือช่วงเวลาแห่งการสูญเสียครั้งใหญ่ เหมือนการพบกันของชุนยางและมงรยง ความทรงจำเกี่ยวกับรักครั้งแรก อาจทั้งหวานอมขมกลืนและรุนแรง แต่การเดินทางผ่านห้วงเวลาในใจเหล่านี้ เชื่อถือได้แค่ไหนกัน เราสามารถเชื่อใจความทรงจำของเราได้จริง หรือที่จะวาดภาพอดีตได้อย่างแม่นยำ ลองพิจารณาธรรมชาติของความทรงจำ กันดูความทรงจำไม่ใช่บันทึกที่คงที่เหมือนไฟล์ที่เก็บไว้ในฮาร์ดไดรฟ์คอมพิวเตอร์ แต่เป็นโครงสร้างที่ลื่นไหลและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถูกสร้างขึ้นใหม่ และเขียนใหม่ทุกครั้งที่เรานึกถึงมัน เหมือนตำนานโบราณที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน เรื่องราวก็เปลี่ยนไป ตามแต่ละการเล่าความทรงจำอาจผิดเพี้ยนไปตกแต่งเพิ่มเติม หรือแม้แต่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เมื่อเวลาผ่านไป เหมือนความทรงจำที่หัวเราะและเล่นอารีกับครอบครัวในช่วงเทศกาลตรุษจีน ลองนึกถึงความทรงจำที่ชัดเจนจากวัยเด็ก การไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว หรือวันหยุดต่างๆคุณอาจแบ่งปันความทรงจำเหล่านี้กับคนอื่น เปรียบเทียบความทรงจำและพบความแตกต่างในเรื่องราวของคุณ เหมือนการเล่าเรื่องกันในขณะทำซ่องพยอนกับครอบครัวในช่วงเทศกาลชูซอก แม้แต่ประสบการณ์ร่วมกันก็อาจถูกจดจำต่างกัน ความแตกต่างเหล่านี้เน้นย้ำถึงลักษณะเฉพาะตัวของความทรงจำว่าแต่ละคนสร้างเรื่องราวเฉพาะของตัวเองเกี่ยวกับอดีตอย่างไร ความผิดพลาดของความทรงจำมีนัยสำคัญต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเวลาและตัวตน ถ้าความทรงจำของเราไม่น่าเชื่อถือเสมอไปแล้ว สิ่งนั้นบอกอะไรเราเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเอง เราเป็นเพียงชุดของเรื่องเล่าที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหรือไม่ เหมือนเรื่องราวของคุณคิม เรากำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา รับบทบาทที่แตกต่างกันไป เมื่อเวลาผ่านไปหรือไม่ ตัวตนของเรากำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ตลอดเวลาในทุกๆช่วงขณะหรือไม่ ในเสี้ยววินาที ที่อดีตและอนาคตมาบรรจบกัน ปัจจุบันคือส่วนที่เราสัมผัสได้จริงที่สุดของเวลา แต่แม้แต่ปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับความคิดอันน่าทึ่งของเรา และวิธีที่เรารับมือกับเวลาขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเรา ความตั้งใจของเรา และความแปลกใหม่ของสภาพแวดล้อม ช่วงเวลาปัจจุบัน สามารถยืดออกได้เหมือนชั่วนิรันดร์หรือผ่านไปอย่างรวดเร็วในพริบตา ลองนึกถึงเวลาที่คุณจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างอย่างเต็มที่ บางทีมันอาจเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์การสนทนาที่ดี หรือการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น ในช่วงเวลาแห่งการจดจ่ออย่างลึกซึ้งนี้ เวลาเหมือนจะละลายหายไป และหลายชั่วโมง รู้สึกเหมือนไม่กี่นาที สิ่งนี้เรียกว่า ภาวะลื่นไหล มันเกิดขึ้น เมื่อเราหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างมาก จนความรู้สึกของตัวเราเองและกาลเวลาเลือนลางไปเหมือนตอนที่คิมยูนาแสดงได้อย่างสมบูรณ์แบบ เธอลืมเรื่องเวลาและมีอยู่จริงในขณะนั้น อย่างสมบูรณ์ ในทางกลับกันเมื่อเราเบื่อหรือวิตกกังวล เวลาดูเหมือนจะผ่านไปช้ามาก ลองนึกภาพการรอรับโทรศัพท์สำคัญอย่างกระวนกระวายใจ เสียงนาฬิกาติ๊กต่อเหมือนกำลังทดสอบความอดทนของคุณ เหมือนนักเรียนที่รอการสอบใหญ่อย่างใจจดใจจ่อในสถานการณ์เหล่านี้ ความตระหนักรู้เรื่องเวลาของเราทำให้รู้สึกว่ามันช้าลงไปอีก ความยืดหยุ่นของช่วงเวลาปัจจุบันนี้ แสดงให้เราเห็นว่าเวลาแบบวิสัยคืออะไร เวลาไม่ใช่แรงภายนอกที่ตายตัว มันเหมือนมิตรที่ลื่นไหล ซึ่งถูกกำหนดโดยความคิดความรู้สึกและการรับรู้ของเราเหมือนทอฟฟี่มันยืดและหดได้ เมื่อเราคิดถึงเรื่องเวลา เราก็มักจะคิดถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่ของเราเอง ชีวิตของเราก็เหมือนประกายไฟเล็กๆที่ส่องแสงเพียงชั่วอึดใจเดียว ก่อนที่จะเลื่อนหายไปในความกว้างใหญ่ของนิรันดร์เราได้สัมผัสกับอารมณ์ต่างๆของมนุษย์อย่างเต็มที่ และสร้างความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับผู้อื่น ในคืนที่ฟ้าใสๆลองมองขึ้นไปบนผืนผ้าใบของจักรวาล ที่เต็มไปด้วยดวงดาวแสงระยิบระยับแต่ละดวง คือดวงอาทิตย์ที่อยู่ไกลออกไป ซึ่งอาจจะมีดาวเคราะห์เป็นของตัวเอง และอาจจะมีสิ่งมีชีวิตด้วยความกว้างใหญ่ของอวกาศ ทำให้เราเกิดความรู้สึกทึ่งและประหลาดใจ เหมือนเม็ดทรายเม็ดเล็กๆบนชายหาดอันกว้างใหญ่ การมีชีวิตอยู่ที่แสนสั้น เตือนให้เราดำเนินชีวิตในแต่ละขณะให้เต็มที่ เราสามารถสัมผัสกับความงามและความมหัศจรรย์ของจักรวาลรักและถูกรักสร้างสรรค์และออกสำรวจใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะให้เต็มที่ เพราะนั่นคือทั้งหมดที่เรามีจริงๆ การเดินทางของเราผ่านทางเดินแห่งกาลเวลา ได้พาเราจากสิ่งที่เล็กจิ๋วอย่างเหลือเชื่อ ไปสู่สิ่งที่กว้างใหญ่ เกินกว่าจะจินตนาการได้จากโลกควอนตัมที่ซึ่งเวลาบิดเบี้ยวและโค้งงอ ไปจนถึงระดับจักรวาล ที่ซึ่งหลุมดำบิดเบือนโครงสร้างของกาลอวกาศ เหมือนการลอกชั้นของซูชิทีละชั้น เราได้สำรวจชั้นของเวลา เราได้เห็นว่าความทรงจำอารมณ์ และการรับรู้ก่อร่างประสบการณ์ส่วนบุคคลของเราเกี่ยวกับการไหลของเวลาอย่างไร สร้างพรมแห่งเวลาที่ไม่เหมือนใครสำหรับเราแต่ละคน เหมือนพรหมลิขิตของเรา ที่ถูกเขียนไว้ในดวงดาว เราได้เห็นว่าประวัติศาสตร์กระซิบกับเราอย่างไร ผ่านกำแพงพระราชวังโบราณ และภาพถ่ายเก่าๆทำให้เราได้เห็นชีวิตและประสบการณ์ของผู้คนที่มาก่อน เราเช่นเดียวกับรูปปั้นหินปู่ย่าที่เฝ้ามองประวัติศาสตร์ของเกาะเชจู เราไตร่ตรองถึงความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามเวลา ลองนึกภาพว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าเราหลุดพ้นจากข้อจำกัดของเวลาเชิงเส้นและสำรวจมิติของมันนั้นได้อย่างอิสระ เหมือนนั่งแท็กซี่ผ่านถนนในกรุงโซลแต่ผ่านกาลเวลา และเราประหลาดใจกับนาฬิกาชีวภาพที่ซับซ้อน ซึ่งควบคุมจังหวะของร่างกายเรา ประสานชีวิตของเรากับวัฏจักรของธรรมชาติเหมือนนาฬิกาสวิสที่แม่นยำภายในตัวเรา จากทั้งหมดนี้มีแกนกลางหนึ่งที่ปรากฏขึ้น นั่นคือความลึกลับอันลึกซึ้งของเวลา แม้จะมีการสอบถามทางปรัชญาและการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์มานานหลายศตวรรษ เวลายังหลบเลี่ยงความพยายามของเราที่จะเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เหมือนเกม ซ่อนหาเวลาเป็นคุณสมบัติ พื้นฐานของจักรวาลหรือเป็นเพียงสิ่งที่สร้างขึ้นในใจของเรา เป็นภาพลวงตาหรือไม่ มันไหลไปในทิศทางเดียวหรือไม่ หรือเราสามารถย้อนกลับไปดูอดีต หรือกรอไปข้างหน้าเพื่อดูอนาคตได้ เหมือนการกรอหนังไปข้างหลังหรือข้างหน้า คำถามที่จุดประกายความอยากรู้อยากเห็นของเรา เพื่อคลายความลับของเวลานั้นมีมาก เหลือค่านับ เหมือนในละครเรื่อง Reborn Rich ที่ยุนฮยอนอูตามหาความจริงอย่างไม่ลดละ ถึงแม้เราอาจจะไม่ได้คำตอบทั้งหมด แต่ความปรารถนาที่จะเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้ง ความอยากรู้อยากเห็นนี่แหละ ที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ มันเป็นแรงผลักดัน ที่ทำให้การเดินทางของเรามีคุณค่า เช่นเดียวกับโทมินจุนจาก My Love from the Star ผู้ศึกษาเรื่องราวมนุษย์มาหลายศตวรรษ ในขณะที่เราเดินทางผ่านกาลเวลามาถึงตอนจบ ผมขอให้คุณเปิดรับสิ่งที่ไม่รู้ ตั้งคำถาม ท้าทายสมมติฐาน และอย่าหยุดแสวงหาความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับจักรวาลและสถานที่ของเราในจักรวาล เหมือนกับสมาชิกของรายการ Infinite Challenge ที่มักจะยอมรับความท้าทายใหม่ๆอยู่เสมอ การค้นพบใหม่ๆ เพียงแค่เผยให้เห็นถึงความกว้างใหญ่ไพศาลของจักรวาลที่เรายังไม่ได้สำรวจ เหมือนในรายการ All Knowing Bros ที่คอยสำรวจความรู้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นจงสำรวจต่อไป ตั้งคำถามต่อไป และรักษาความอยากรู้อยากเห็นนั้นไว้ จักรวาลเป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่และน่าพิศวง และการเดินทางผ่านกาลเวลาของเราเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เหมือนในละครเรื่อง Descendants of the Sun คุณอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป ใช่ไหม ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราในครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แชร์วิดีโอ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอเพิ่มเติม